ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอกิติเก้ตรวจร่างกายลิเวอร์พูล 22 กรกฎาคมก่อนบินสมทบทัวร์ฮ่องกง อูโก เอกิติเก้กองหน้าฟอร์มแรงชาวฝรั่งเศสเตรียมเดินทางมาประเทศอังกฤษ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลในวันอังคารที่ 22 กรกฎาคมนี้ จากการเปิดเผยของ The Athletic สื่อดังมาตรฐานสูง ทัพหงแดงสามารถบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเรื่องการขายเอกิติเก้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพวกเขายินดีจ่ายค่าตัวนักเตะจำนวน 69 ล้านปอนด์บวก add-on จากฟอร์มการเล่นอีก 10 ล้านปอนด์ รายงานล่าสุดจากเดวิดออสตินและเจมส์เพียสจากเดอะแอธเลติกระบุว่า สตาร์กองหน้าวัย 23 ปีจะเดินทางมายังแผ่นดินผู้ดีในวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อตรวจร่างกายและหากไม่มีปัญหาอะไร นักเตะจะเซ็นสัญญายาว 6 ปีกับทัพหงแดง และจากนั้นจะขึ้นเครื่องเดินทางไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ที่ฮ่องกงทันทีเพื่อออกทัวร์ปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลทั้งนี้หัวหอกเลือดเฟรนช์สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับอินซีแดงดำโดยการซัดไป 22 ประตูกับ 12 แอสซิสต์เมื่อซีซั่น 2024-2025 พร้อมทั้งมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี ฟาบิโซ โรมาโนยืนยันกำหนดการตรวจร่างกายของอูโก เอกิติเก้กับทางสโมสรลิเวอร์พูลจะมีขึ้นในวันนี้ลิเวอร์พูลและเอเย่นของอูโก เอกิติเก้ได้ทำการเปลี่ยนตารางบินของกองหน้ารายนี้จากเดิมเดินทางมาถึงเมอร์ซี่ไซด์ในวันจันทร์แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นในเช้าวันอังคารนี้สาเหตุที่ต้องปรับเปลี่ยนการเดินทางนั้นเนื่องมาจากว่าเอกสารบางส่วนยังอยู่ในระหว่างการลงนามและมีเอกสารบางส่วนยังคงถูกจัดเตรียมยังไม่เสร็จสิ้นแน่นอนว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเนื่องจากเอกิติเก้จะเดินทางถึงวันนี้ตอนเช้าและเข้ารับการตรวจร่างกายทันทีจากนั้นก็จะเซ็นสัญญา 6 ปีและทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในที่สุด ฟอเรียน แพทเทนเบิร์กรายงานว่าอูโก เอกิติเก้ได้รับไฟเขียวให้เดินทางไปยังลิเวอร์พูลวันนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตจะได้รับค่าตัว 90 ล้านยูโรแบบการันตีและมีโบนัสเพิ่มเติมอีก 5 ล้านยูโรตามเงื่อนไขต่างๆนักเตะจะเซ็นสัญญายาวถึงปี 2031 ข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรได้บรรลุเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งมีรายงานเป็นพิเศษจากสกายสปอร์ตเยอรมนี เลวิสติลรายงานว่าอูโก เอกิติเกจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันอังคารนี้โดยริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาและทีมแพทย์ประจำอยู่ที่ แอคซ่า TC แล้วจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว ตรวจร่างกายเซ็นสัญญา 6 ปีเปิดตัวทางการเอกิติเก้มีกำหนดการที่จะเดินทางไปร่วมทัวร์เอเชียกับทีมหงแดงที่มีกำหนดจะลงเตะกับเอซีมิลานที่ฮ่องกงในวันเสาร์นี้แต่ก็อาจจะเร็วไปสำหรับเขาเพราะยังไม่ได้ฝึกซ้อมที่จะลงเล่นเลยในเกมกับมิลานแต่เราจะรอดูกันต่อไปว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมที่พบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันพุธที่ 30 กรกฎาคมนี้ เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าการมาถึงของอูโกเอกิติเก้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ยังคงเป็นการยกระดับตัวเลือกแนวรุกของลิเวอร์พูลอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้แต่นั่นก็อาจจะทำให้โอกาสที่ดาร์วิน นูนเญซมีแนวโน้มว่าจะย้ายออกจากทีมมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่หลุยส์ ดิอาซเป็นเป้าหมายหลักของบาเยิร์น มิวนิกและบาร์เซโลนาส่วนอนาคตของเฟเดริโก เคียซ่าก็คาดว่าจะย้ายออกไปเช่นกันและเบนโดกปีกดาวรุ่งก็กำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรเช่นกันทั้งนี้ลิเวอร์พูลเตรียมเพิ่มแนวรุกอีกคนหากขายดิอาซออกไปโดยคาดว่าบาเยิร์นจะยื่นข้อเสนออีกครั้งและดูเหมือนว่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ยังเป็นที่ต้องการของทีมหงแดงด้วยเหมือนกัน เดฟออคอปรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักรู้สึกไม่มั่นคงหลังมีข่าวลิงก์กับลิเวอร์พูลล่าสุดตามรายงานของเดอะเทเลกราฟเบนจาคอบยืนยันไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนลิเวอร์พูลก็มีความมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อีซักอย่างแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือลิเวอร์พูลต้องการตัวอเล็กซานเดอร์อีซักไม่ว่าจะตอนนี้หรือมกราคมหรือซัมเมอร์หน้าพวกเขาก็ต้องการอีซักเข้ามาร่วมทีมถ้าอีซักไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมปล่อยความสนใจพวกเขาออกจากผู้เล่นรายนี้ไปตลอดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและหากว่าหงแดงยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับการขอซื้อตัวอีซักจริงๆนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเชื่อมั่นจริงๆว่าข้อตกลงดังกล่าวสามารถทำได้เพราะได้รับสัญญาณจากผู้เล่นมาแล้วทางนี้เจคอบยังพูดถึงข่าวเชื่อมโยงกับโรดิโกอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมีความชื่นชอบในตัวของโรดิโกอย่างจริงจังมาตลอดและยาวนานมากแล้วและตอนนี้หลายคนกำลังตื่นเต้นกันใหญ่ แต่สถานการณ์ที่แท้จริงก็คือมีการมอบหมายให้ซูเปอร์เอเย่นดูแลการออกจากทีมของโรดิโกและโรดิโกจะไม่ตัดสินใจใดๆก่อนที่เขาจะได้พูดคุยกับชาบี้อลอนโซถึงแผนอนาคตของเขากับทีมนี้โรดิโกอาจเป็นไปได้และเรอัลมาดริดอาจจะต้องการค่าตัวของเขาราวๆ90ล้านยูโรหากพวกเขาตัดสินใจปล่อยนักเตะรายนี้ย้ายออกไปแต่นั่นก็หมายความว่าลุยส์ ดิอาซคงต้องย้ายออกจากทีมไปเช่นกัน ลุยส์ สตีลกับ2ผู้เล่นที่มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดในเวลานี้บาเยิร์น มิวนิคให้ความสนใจในตัวหลุยส์ ดิอาซเป็นอย่างมากและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่ใหญ่กว่าหรือเป็นทางการกว่านั้นให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในเร็วๆนี้บาเยิร์นต้องการตัวดิอาซอย่างมากแวงซองกอมปานีกุนซือของทีมเองก็ต้องการเขามากเช่นกันและเชื่อว่าเขาจะเข้ามาแล้วช่วยยกระดับทีมของเขาให้แข็งแกร่งมากขึ้นในตำแหน่งแนวรุกและดูเหมือนว่าราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้จะอยู่ที่ประมาณ 65-75 ล้านปอนด์ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือดาร์วิน นูนเญซมีความสนใจจากทีมในอิตาลีและซาอุดิอาระเบียและราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้สำหรับการย้ายทีมของเขาก็คือ 65-75 ล้านปอนด์ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีสโมสรใดที่พร้อมจะจ่ายในราคาที่ตั้งเอาไว้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันบาเยิร์นมิวนิกเตรียมกลับมาพร้อมกับข้อเสนอที่ดียิ่งขึ้นเพื่อทำการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซไปร่วมทีม บาเยิร์นพร้อมแล้วที่จะยื่นข้อเสนอที่สำคัญให้กับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ ดิอาซไปร่วมทีม และแผนของทีมจากเยอรมันก็คือการพยายามโน้มน้าวให้หงส์แดงเปลี่ยนจุดยืน และปล่อยปีกซ้ายทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปีรายนี้ออกจากทีมไป และหากว่าเสือใต้มีความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเปิดประตูแม้แต่นิดเดียว บาเยิร์นเองก็ยินดีที่จะดีใจและจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าตัวดิอาซมาร่วมทีมให้ได้ในที่สุด ทั้งนี้บาเยิร์นคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะแสดงความเต็มใจที่จะขายดิอาซออกจากทีม หลังจากที่พวกเขาทุ่มเงินไปราวๆ 300 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามสโมสรเองก็ตระหนักดีว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เจรจาต่อรองค่าตัวได้ยากมากเช่นกัน ไปเซียร่าและซินโบเลต้าเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่บาเยิร์นมิวนิกจะคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมได้สำเร็จ ตามที่นักข่าวชาวโคลอมเบียรายงานว่าบาเยิร์นเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับลิเวอร์พูลพิจารณา เพื่อขอซื้อตัวดิอาซไปร่วมทีมในเร็วๆนี้ และมีความเป็นไปได้สูงที่ข้อตกลงนี้จะสำเร็จในที่สุด และแน่นอนว่าความปรารถนาของปีวัย 28 ปีรายนี้ก็คือการออกจากลิเวอร์พูลและเขายินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นซึ่งเขาจะได้รับค่าเหนื่อยที่สูงกว่ารายได้ปัจจุบันของเขาที่ลิเวอร์พูลอีกด้วยการที่ลิเวอร์พูลไม่สนใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือปรับปรุงสัญญาของดิอาซเลย เมื่อพิจารณาจากรายได้ที่เขาได้รับถือเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดี ผมไม่ได้พูดถึงสโมสรในแง่ลบเลย นี่เป็นเพียงข้อมูลที่เราได้รับจากผู้คนที่ใกล้ชิดกับผู้เล่นเซียร่าบอกกับซินโบเลตา ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าโอกาสที่หลุยส์ ดิอาซจะย้ายไปร่วมทีมกับทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นขยับเป็น 65% แล้วในเวลานี้ บาเยิร์นหยุดความพยายามทุกอย่างในการซื้อขายสำหรับดีลอื่นๆ เพื่อที่พวกเขาจะมุ่งมั่นไปที่การย้ายทีมของดิอาซเท่านั้น และแน่นอนแล้วว่าตอนนี้ปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย 28 ปีคือเป้าหมายสำคัญที่สุด และพวกเขาก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่อาจจะมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นจากครั้งที่แล้ว เพื่อซื้อตัวนักเตะรายนี้จากลิเวอร์พูลอีกครั้ง สถานการณ์ในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลไม่ต้องการขายนักเตะคนนี้ออกไปจากทีม แต่ดิอาซอยากที่จะย้ายออกจากทีมไปจริงๆแล้ว มิเชล คริสซีติโล CEO สปอร์ตตีตาเลียรายงานว่าอาตาลันตาเตรียมยื่นข้อเสนอ 12 ล้านยูโรให้กับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อเฟเดริโก เคียซ่าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อันโตนิโอ เปอร์คัสซี่ประธานสโมสรอาตาลันตาต้องการนำเฟเดริโก เคียซ่ามาสู่แบกาโมหลังจากดีลอาเดโมลาลุกแมนย้ายไปอินเตอร์มิลานในราคาไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโรเสร็จสิ้นอาตาลันตาเตรียมที่จะเสนอเงิน 12 ล้านยูโรให้กับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวเคียซ่ามาทดแทนในตำแหน่งนี้ เดฟออคอปรายงานว่าเรนเจอร์กำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อคว้าตัวโอเว่นเบคมาร่วมทีมแบบถาวร โดยลิเวอร์พูลต้องการค่าตัว 10 ล้านปอนด์แต่ยังไม่มีข้อตกลงเรื่องค่าตัวในตอนนี้ เร็กแฮมและดาร์บี้เคาน์ตี้ยังคงให้ความสนใจในตัวเบคเช่นกัน เบคคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของแบล็กเบิร์นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเพิ่งโชว์ฟอร์มเด่นในเกมที่ลิเวอร์พูลU21 ถล่มเซลติก 8-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยยิงได้ถึง 2 ประตู ล่าสุดเดฟออคคอปยืนยันเรนเจอร์ยกเลิกดีลคว้าตัวโอเว่นเบคทีมเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ได้ถอนตัวจากการเจรจาคว้าตัวโอเว่นเบคเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่พวกเขาต้องการจ่ายค่าตัวรวมโบนัสราว7ล้านปอนด์ขณะที่ลิเวอร์พูลยังยืนกรานว่าจะต้องได้ดีลที่ใกล้เคียงกับ10ล้านปอนด์ปัจจุบันเบคกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อย้ายไปร่วมทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยสัญญายืมตัว เดฟออคคอปรายงานว่าเจมส์แมคคอนเนลใกล้จะเซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วและคาดว่าจะถูกปล่อยตัวให้ทีมอื่นยืมตัว ลิเวอร์พูลไม่หยุดช็อปเล็งโรดิโก้และอีซักแทนดิอาซเกฮีขึ้นแท่นเป้าแนวรับลิเวอร์พูลยังคงขยับตัวในตลาดนักเตะฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องล่าสุดเบนเจคอบนักข่าวกีฬาคนดังในอังกฤษรายงานว่าหากการขายลุยดิอาซให้บาเยิร์นมิวนิกลุล่วงจริงตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้สโมสรจะเดินหน้าเสริมแนวรุกทันทีโดยหนึ่งในชื่อที่ถูกระบุว่าอยู่ในลิสต์ของหงส์แดงได้แก่โรดิโก้ปีกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงตัวหลักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ยังไม่ถูกตัดชื่อออกจากทางเลือกอย่างเป็นทางการด้านแนวรับลิเวอร์พูลเตรียมเสริมเซนเตอร์แบ็กอย่างน้อยหนึ่งรายก่อนตลาดปิดหลังปล่อยเจเรลคอนซาไปไบเออร์ลูเซนและมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่อาจเปิดรับโอกาสย้ายออกทีมจึงจับตามองไปยังมาร์คเกฮีกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในยูโร 2024 และเป็นที่ชื่นชอบของบอร์ดบริหารทั้งนี้บาเยิร์นมีแนวโน้มยื่นข้อเสนอรอบใหม่เพื่อปิดดีลดิอาซให้ได้เร็วที่สุดขณะที่ลิเวอร์พูลยังมีเป้าหมายสำคัญในการเติมผู้เล่น2ตำแหน่งหลักก่อนปิดตลาดได้แก่กองหน้าริมเส้นและเซ็นเตอร์แบ็ก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ